บรรยากาศครึ้มๆพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาชมผักสวนครัว ผักแพรวพี่น้อง <laughs> ภูมิใจนำเสนอ ที่ภูมิใจนำเสนอ มีต้นกล้วยพร้อมพี่น้อง บรรยากาศ สวนฝรั่งเศส บักพริกกำลังสิสุกพี่น้อง มุมเล็กๆ ใช้กระถางทุกอย่างกระถางหมดพี่น้อง เพราะว่าดินอ่า มันจะเป็นดินหินเนาะ ดินสวนดินหิน ต้องปรับปรุง นี่มาเบิง มาดูผักอีเลิศเบิงใบอีเลิศ ก็ได้เบี้ยบักฮุ่งแล้วพี่น้องซื้อมากินเลยกะ เดี๋ยวต้องขยาย วันนี้ต้องขยายเบี้ยบักฮุ่ง อ่อนซ้อนอีเลิศวะ พูนะ งามหลาย ใบปือคือป๊าดพี่น้องมึง อีเลิศใบใหญ่ บักนาว บักนาวกำลังสิออกดอกพี่น้อง มะนาว มะนาว บักนาวสี บักนาวเหลือง ได้แล้วหน่วยหนึ่ง เพราะว่าเอาไว้บ้านแล้วมันบ่ติดพี่น้อง ภูมิใจนำเสนอ ผักแพรวก็งามงาม อันนี้ไม้มิ่นเนาะ นี่ไงผักหูเสีย <laughs> ผักหูเสีย ผักหูเสีย โอ้ยเย็นจ่อยๆพี่น้อง อากาศ อากาศเปลี่ยนแปลง แว่นแก้ว สำนอกสำในมาเอาเด้อแว่นแก้วนี่ไปกิน กินดีอยู่ หรือว่าเจ้าของสำในนี่ <laughs> หมูก็กินดีหมูก็มัก นำเสนอ นำเสนอ เย็นจ่อยๆ ตอนเช้าเด้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จะใส่พี่น้องเบิ่งอัน เบิ่งอันนี้ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ไงต้นกล้วย ต้นกล้วยใส่กระถางพี่น้องจ๋า อ่อนซ่อนได้แย่ง อยู่หน้าต่างครัวพร้อมแล้วมาตั้งไว้นี่ เฮาได้เบิ่ง ออกแม่แพร่ลูก ลองขยายใส่ดินแล้วมันบ่นั่นไหมพี่น้อง เพราะว่าดินมันน่าสิแข็ง เดี๋ยวสิลองขุดใหม่อยู่ สิเอาปุ๋ยใส่ สิเอาอบปุ๋ยดินที่เจ้าของทำนะ บักแอปเปิลกับกากซากอยู่ นี่ปุ๋ยหมัก นำเสนอทำเองพี่น้อง <laughs> เศษอาหารออกมากลั่นกรองเป็นปุ๋ย แต่เสียพี่น้องเบิ่งมื้อวานนี่กลนเบิดมือ นี่ มันความละเอียดเป็นของดิน อุ้ย โอ้ย นี่ พี่น้อง เบิ่ง ทำเองได้นี่ นี่หอดในบ่กัน ทั่วดิน <laughs> อันนี้เนาะ อันกาบน้ำหมองน้ำใหม่ได้เบิดนี่ เอาถิ่มใส่เป็นดิน จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มีทุกแนวนานฮ้อนนี่ ออนซ่อนพี่น้องเพราะว่าได้กินผักเจ้าของเฮ็ด นี่พัวข่อยตัก ปุ๋ยหมักเนาะบ้านเฮาเฮ็ดเองก็ดีเด้นี่ หมู่บ้านนี่ตัก นี่พี่น้องเอามาหมดแล้ว ทำปุ๋ยหมักแล้วก็สิเริ่มต้นใหม่ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่มันก็สิ ละลายเร็ว นี่ ที่ทำมา ทุกสิ่งทุกอย่างเอาลงนี่เบิดเลยเศษอาหาร ตัดหญ้าเอาลงนี่ดีๆเด้อพี่น้องลองเห็นเบิ่งเด้อ บรรยากาศ เดี๋ยวข้อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งกฐิน อันนี้หมากราสเบอร์รี่ หมากราสเบอร์รี่นี่ รุ่นสองเด้นี่พี่น้อง นำเสนอสวนมื้อนี้ อากาศคือมึงสิได้ออกไปไส พูนน่ะใหญ่แล้วเด้ใหญ่แล้วเด้ดกกากซากแล้วเด้ พูนน่ะแอปเปิลน่ะ เป็นก้อนอยู่ โลนถิ่มกับพองกันเพิ่นว่ามีแล้วบ่อยาก พี่น้องว่าบ่มีแล้วบ่อยาก แม่นอีหลีเด้ ข้อยรู้สึกสิบ่อยากแล้ว <laughs> ข้อยสิปลูกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ก็สิบ่กิน ข้อยก็สิเบิ่งพู้นน่ะ นี่คือว่าหน่วยใหญ่แล้วเด้งวดที่แล้วคือว่าหน่วยน้อยๆวันนี้หน่วยใหญ่มันสิเป็นลักษณะนี้มันสิเป็นกากซากปลูกไว้ประดับพี่น้องปลูกไว้ประดับ เพราะว่าบ่อยากมาเอาเด้อผู้ใดอยากแอปเปิลนี่พี่น้อง นี่ผักฟักแมวข่อยต้องได้กินแท้ๆฟักแมวนี่ ฟักแมวก็ปลูกได้นี่ปลูกผสมกับองุ่นมันขึ้นกับต้นแอปเปิลนี่ รอลุ้นหมากฟักแมวเด้อพี่น้องสิโอนต้นเต็นๆอยู่ ไปข่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นกฐิน อ่ะ นำเสนอ สวนครัว หัวกินได้บ่บ่ บ่กินหัว นี่ผักตั๊กแตนออกดอกแล้วเยแซ่บแซ่บปัวทรงเตือ เอาดินตักดินออกดินปุ๋ยหมักเฮาเฮ็ดน่ะเราก็ตักมาใส่ นี่กฐินพี่น้องกฐินในกระถาง กฐินในกระถางกำลังปงอัวรัว ได้กินแล้วนะ แบกเข้าแบกออก แบกเข้าแบกออกจะให้ดู อันนี้ก็ ปลูก โอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเดี๋ยวเฮ็ดเพิ่มใหม่อีกเพราะว่ามันงามพี่น้อง ปลูกใส่ผักใส่ดอกไม้สวยนี่ภูมิใจนำเสนอจะสุดท้ายด้วย ผักกระถิน นี่ พี่น้องจ๋างามบ่กำลังแตกโอรัวได้นี่ เอาดินมาใส่ ใส่กระถางไง ยามหนาวกับแบก แบกเอ่อเข้าบ้านกำลังสิเป็นดอก แล้วก็เป็นหมากสิได้กินหมากบ่เนาะ อันนี้กุหลาบ กุหลาบนี่ใบเริ่มด่างแล้วเป็นพันธุ์ด่างแล้วนี่ <laughs> เป็นกุหลาบพันธุ์ละพันธุ์ด่าง ราสเบอร์รี่อ้อมสวนพี่น้องมันสิสดชื่นเด้เฮาปลูกเฮาปลูกผักนี่ปลูกของอ้อมสวนนี่ตื่นขึ้นมาเฮาสิย่างเลาะสวน นี่ไง ได้แล้วเด้นี่มะเขือเทศนี่ได้ใส่ตำบักแตงอยู่ตำบักหุ่งหายาก แต่ว่าดีใจได้มีต้นกล้วยนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน อันนี้ผักกันในหลายหลายเด้ข่อยมักปลูกกินละผักก็ชีล้อมแหมพี่น้อง เนี่ย เบิ่งชีล้อม นี่คือชีล้อม อืม งาม ต้องเอาดินมาใส่อีก ถ้าอันนี้มันแก่แล้วเดี๋ยวต้องตัดออก ตัดออกไปเฮ็ดปุ๋ยนี่ ทุกอย่างไม่ได้ทิ้งพี่น้องปุ๋ยหมดเด้ เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย โอเคพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจจ้า